ตวัด
เอ้ย คอนเทนต์เข้าอีกแล้วครับ บูธ Lekaround กาแฟสดต้องมากดเองนะครับ
กดลงเลยครับกดเลย
นี่
คลิกเลย
นี่
โอเคพอครับยกขึ้นอีกรอบหนึ่ง
อ่า
แล้วก็เราจะเอาน้ำกาแฟที่ สี่สิบมิลลิลิตร นะครับ ratio หนึ่งต่อสอง
อ่าสี่สิบมิลลิลิ
กดเลยครับ
ตร
อีกคลิกหนึ่ง
นี่ แต่ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับอ่า
ยังไม่จบ ขออีกคลิก ขออีกขออีกยกขึ้นครับ
เออ ได้ยังได้ยัง
โอเค
อ่าได้แล้ว
สามคลิกยกขึ้นครับผม
ชงครับชงครับยังไม่จบยังไม่จบ
ได้แล้ว เทครับ นี่คืออร่อยไม่อร่อยอยู่ตรงนี้นะครับ
<laughs> ว้าว
จะสอนนะครับวิธีวิธีเทแบบเส้นเล็กๆวนรอบๆนะครับจะอร่อยไม่อร่อยอยู่ตรงนี้ครับ
โอ้โห ประณีตสุดๆ
ครับผม
โอ้โห
โอเค
เอาละครับ โห แสงสวยงามมาก
ไม่ต้องสั่นครับผม
นี
โอเคเทห่ มดเลยครับดึงขึ้นนิดนึงครับดึงขึ้นโอ้โหตวัด
โอ้ย โอเค อ่าแวะมาหาพี่อ๋อยได้นะครับ นี่ โอเค